สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านเนาะจ้ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะสำหรับ FC ใหม่เนาะจ้ะเข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดมินลงให้เนาะมื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางหุ้นดาวโจนส์ VIP ปกตินะจ๊ะมาแบ่งปันให้อีกเช่นเคยเนาะแนวทางมีเขามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง แนวทางก็มีเขามีหลุดนะจ๊ะก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ก่อนอื่นเรามาเบิ่งผลนะจ๊ะผลของวันที่ 3 วันที่3นะจ๊ะดาว VIP 857 เนาะ 857 นี่หลุดเนาะ29 29 เข้าเด่น 9 วิ่งรูด เสียดายตัวเจาะบ่มาเนาะจ๊ะเนาะเขาเฉพาะเด่นเก้าวิ่งรูด ส่วนดาวปกติ 116เนาะจะเข้าเด่น 6 วิ่งรูด ตัวเจาะไม่มาเนาะจ๊ะ ตัวเจาะไม่มาเข้าเป็นเด่นวิ่งรูด ส่วน 17เนาะจ๊ะ17 ก็ไม่มาเนาะ สรุปเขาเด่นวิ่งรูดทั้งสองรอบเนาะจ๊ะ VIP กับปกติเนาะวิ่ง 6 วิ่ง 9เนาะจ๊ะวิ่งรูด 6 9 เนาะส่วนตารางวัน 1 มาเนาะจ๊ะ8 มา 5 ก็มาเนาะจ๊ะเนาะส่วน 3 ไม่มา พี่น้องท่านใดนำไปรูดไปวิ่งก็ได้สบายเลยเนาะจ๊ะส่วนในตารางวันเนาะยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ๊ะในรอบนี้สายเจาะเฮากับพลาดไปเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า เอามาตามต่อของวันที่ 4 กันเลยเนาะ วันที่ 4 ให้เด่นที่ 18 วิ่งรูด ตารางวันมี 0 มี 5 มี 7 มี 6 เนาะ ส่วน ตัวเจาะมี 10 เนาะ 10 15 11 18 80 85 87 88เน้นไปกลับนำนะจ๊ะเนาะเน้นไปกลับด้วย ส่วนตัวเน้น 11 10 87 88 เนาะ6 กับ 9 ตัวเดียวกันเนาะจ๊ะเนาะถ้ามักถ้าชอบก็ อย่าลืมกลับหัวด้วยเนาะจ๊ะ ในนี้ก็บ่มี6มีนะเนาะจ้ะแต่เพื่อมาจับในนี้เนาะถ้าจับในตารางวันก็อาจจะมี6ต้นตัวที่แอดจอให้บ่มี6กะถ้าจับในตารางวันก็อย่าลืมกลับหัวนำเนาะจ้ะเพราะว่า6กับ9กะตัวเดียวกันเนาะจ้ะส่วนตัวเด่นให้เด่น18วิ่งรูดเนาะตัวจอมี10 15 11 18 80 85 87 88ส่วนตัวเน้นเนาะจะเน้น10 11 87 88เนาะตารางวันกับตัวเด่นนำไปจับใส่ตัวที่เฮามักได้เลยเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดมินจับให้เนาะ สำหรับ FC ใหม่ที่เขามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจเนาะจะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะขอให้พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะจ้าพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ